ยังอยู่กับฟ้าแหลม36ครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ เป็นลวดเอลครับเสื่อมติดพี่น้อง ติดอยู่ เป็นเหล็กหล่อเหนียว เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดู ครับประมาณนี้นะครับ มันจะลาม มาแบบนี้ครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้ <laughs> สุดยอดครับ ข้างในก็ เชื่อม กลับมาเบิ่งก่อน คันเห็นคลิปนี้แล้วก็ โอ้ของเจ้าของแตกคือกันพอดีเฮ็ดพอดีใส่นำครับ ไปซื้อใหม่ ฝาตัวนี้ 12,000 ครับ จากศูนย์ เช่าเอาไปตัดแล้วครับปล่อยเนี่ย เอาไปไถให้ไถนาแล้วครับธรรมดางานเบาๆเฮ็ดของเจ้าของครับ สาเหตุมันก็ แกนหักนะครับ เป็นพ่อให้ครับพ่อให้ตัวนี้หักตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเทื่อนึงแล้วครับพี่น้อง ผมเปลี่ยนมาเทื่อนึงแล้ว พวกสาก ไอ้ลูกสูบกำปั้นก็ปกติครับบ่เป็นหยัง พ่อให้ตัวนี้หักอย่างเดียวเฮ็ดให้ เสื้อฟ้าตัวนี้แตกครับ เพราะว่ามันรับน้ำหนักบ่เสมอ มันหักข้างหนึ่งแล้วมันก็งัดขึ้นมาครับ เฮ็ดให้แตก มันบ่สมดุลพี่น้อง มันหนักข้างหนึ่งว่ายังไง เบิ่งไว้ครับมันน้ำหนักเกิน กำลังมันครับ ตัวนี้ก็เป็นเอาเหล็กกอดไว้ครับ กอดเหล็กไว้ ฮะมาเบิ่งตอนต่อไปครับ ไปซื้อเพลาไฮมาผิดครับพี่น้องเอาไปเปลี่ยนอยู่เดียว เดี๋ยวมื้อหน้ามาประกอบให้เบิ่งครับ ครับผม ครับสรุปแล้วก็ซื้อมาถูกอยู่ครับ แต่ว่ามันเข้ากำปั้นบ่ได้ครับเหล็กมันผิดรูป เปลี่ยนใหม่ครับกำปั้นเนี่ย ร่อง มันบ่เข้ากันครับ ร่องมันเซครับแต่ว่าเอาแกนใหม่มันมามันบ่เข้าครับ ก็เลยต้องเปลี่ยน 1,200ครับกำปั้นของศูนย์ เพลา 1,100ครับ ก็เป็น เท่าใดล่ะ 2,000 กว่าบาทครับ ครับประกอบเมื่อวานก็ประกอบเกือบจะเสร็จแล้วครับ ก็ลองยกเบิ่งแล้วครับ เหลือแต่ประกอบเฟรมแล้วครับพี่น้อง ที่พา เสียไปปั่นลองอ้อยเบิ่งครับ ครับหน้าตาประกอบแล้วก็เป็นแบบนี้ครับ ก็บ่ค่อยงามปานใด ไปใช้งานเบิ่งครับ โอ้ไปเปลี่ยนใหม่นี่หมดเยอะนะครับ เฉพาะฝาไฮนี่ก็ 12,000แล้วครับพี่น้องโอ้ เดี๋ยวก็ลูกยางบูดอีก ตัวนี้ก็เป็นเพลาใหม่กำปั้นใหม่ครับ ประกอบเฟรมแล้วเรียบร้อยครับ เอาไปปั่นไอ้ขาหญ้าร่องอ้อยครับ ถอดใบโรตารี่ บ่ฮู้ว่าสิผ่านบ่พี่น้อง ครับผม มาติดตามเบิ่งอายุการใช้งานมันครับ ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง เป็นกำลังใจครับนายเท่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ